Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูสเปคแท็บเล็ตจากค่าย vivo นะฮะ ซึ่งเป็นแท็บเล็ตที่เพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับ นั่นก็คือ vivo Pad สอง นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลนะครับฝากท่านผู้ชมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเคฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป เดี๋ยวมาเริ่มดูกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะฮะ ความหนาของ vivopad สอง นะครับ จะหนาอยู่ที่ หกจุดห้าเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบห้า กรัม สำหรับด้านหน้าเป็นกระจกนะครับ แต่ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นกระจกประเภทใดนะฮะ ส่วนด้านหลังแล้วก็ขอบของตัวเครื่องเป็นพลาสติกนะฮะ ตัวเครื่องนะครับรองรับปากกา vivo Pencil สอง และ vivo Pad สอง Smart Touch Keyboard ด้วยนะฮะ มาดูต่อกันที่หน้าจอนะฮะ สำหรับขนาดของหน้าจอนะครับ จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับขอบของหน้าจอนะครับจะอยู่ที่ หกจุดเก้า มิลลิเมตร สำหรับอัตราส่วนหน้าจอนะครับจะเป็นแบบ เจ็ดต่อห้า นะฮะ หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ สีสันของหน้าจอให้มามากถึง หนึ่งพัน ล้านสี อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ รองรับหน้าจอ เอช ดี อาร์ เท็น นะฮะ ความสว่างสูงสุดนะครับที่ทำได้จะอยู่ที่ หกร้อย นิตนะฮะ สำหรับความละเอียดหน้าจอนะครับจะอยู่ที่ สองจุดแปด เค แบบ Ultra High Resolution นะฮะ ความหนาแน่นของพิกเซลนะครับจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสี่ พี พี ไอ ตัวเครื่องนะครับผมมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสาม ครอบทับด้วย Origin โอ เอส เวอร์ชันสาม นะครับ อันนี้เป็น โอ เอส ของประเทศจีนนะ สำหรับชิปเซตที่เลือกใช้นะผมเลือกใช้ชิปเซตตัวแรงของ MediaTek Dimensity เก้าพัน นะฮะ บนสถาปัตยกรรมระดับ สี่ นาโนเมตร ซี พี ยู Octa Core นะฮะ จี พี ยู เป็นของ Mali จี เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี เท็น นะฮะ ตัวเครื่องไม่สามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับ มาดูต่อกันที่หน่วยความจำกันบ้างนะฮะ สำหรับ แรม นะครับผมเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ มีให้เลือกทั้งหมด สอง ขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ แปด กิกะไบต์ และ สิบสอง กิกะไบต์ และสามารถเพิ่มแรมได้ด้วย Memory Fusion นะครับ ได้อีก แปด กิกะไบต์ นะฮะ ส่วน ROM นะครับผมมีให้เลือกทั้งหมด สาม ขนาดด้วยกันนะฮะ ซึ่ง ROM เนี่ยเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ โดยเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะ สำหรับกล้องหลังนะฮะ ติดตั้งกล้องหลังมาทั้งหมด สอง ตัวนะครับ โดยความละเอียดของกล้องหลักจะอยู่ที่ สิบสาม เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ สองจุดสอง กล้องหลักตัวนี้นะครับผมเป็นกล้อง ultra wide นะครับ มุมมองของกล้องนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง องศา กล้องหลักมี auto focus มาให้ด้วยนะครับ สำหรับอีกกล้องนะฮะผมเป็นกล้อง macro นะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ สองจุดสี่ นะฮะ กล้องหลังสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดได้สูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate และ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ สำหรับลำโพงนะครับมีมาให้ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เป็นลำโพงแบบสเตอริโอนะ ช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า ไม่มีมาให้นะครับ มาดูที่การเชื่อมต่อกันบ้างนะฮะ Wi-Fi นะฮะ รองรับ Wi-Fi หก Wi-Fi ห้า แล้วก็ Wi-Fi สองจุดสี่ นะฮะ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สามจุดสอง นะครับ สำหรับแบตเตอรี่นะฮะ ให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์ สำหรับสีที่วางจำหน่ายนะฮะ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Grey Blue แล้วก็ Violet นะฮะ สำหรับราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนะครับ สำหรับรุ่นล่างสุดนะฮะ ก็คือ RAM แปด กิกะไบต์ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนรุ่นท็อปนะครับ RAM สิบสอง ROM ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวต้องมารอติดตามข้อมูลอีกทีนะครับว่า vivo Pad สอง เนี่ยจะนำเข้ามาขายในประเทศไทยหรือเปล่านะครับ สำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้อัปเดตข้อมูลกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย